อ้าว อีหล่า หวังไปทางใด บ่กินข้าวบ่
เราอิ่มเด้ เราไปแล้ว
เฮ้
เรากินก่อนแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปละ
เรากินก่อนแล้ว โอ้ คือดีแท้วะ นี่แหละพี่น้องครับ เพิ่นบอกว่ายามกินข้าวผัวแพงกินก่อน เหลือแต่ก้างนางน้องค่อยกิน ตอนนี้นางฝนกะเล็ม
ดีจังใด เราหั่นมากินก่อนข่อย
ว่า
เราบ่ท่า
โอ้ย
แล้วจ่งดูกไว้ให้
ลุงละหลงว่าแม่นให้ผัวกินก่อนเว้ย บัดใดผัวลักมากินก่อน โอ้ยเนาะ <laughs> เอ้า มันคือกินโดนเด้อล่ะ กินข้าวก็ได้ นั่งซ้อมอยู่นี่เป็นชั่วโมงแล้ว
มันแซ่บ
มันแซ่บ ช่วงนี้มักกินของจั่งซี้เนาะ
เอาพริกหยวกมันแซ่บ
พริกหยวก มักกินพริกหยวก มักกินของส้มของเปรี้ยว
อยากเป็นหยังกินหยังก็แซ่บเอา
ห่วย อย่าว่ามีลูกเด้อ
มีลูกตอนเฒ่านี่บอก
จักแหล้ว
เอาว่า
กินโดนไหม มันมักกินส้มไหม
ว่าบ่ได้แต่มักแต่ข่อยได้ พ่อใหญ่สายัณก็ยังมัก ดึกๆ ดื่นๆ ก็มันลุกขึ้นมากิน
บ่
เทื่อเราบ่ลุกขึ้นมากินข้าวเลย
เออ
เมื่อคืนเที่ยงคืนหิวข้าวแฮงว่าซั่น เฮ็ดหยัง ต้มมาม่าให้กินแด่
เออ ต้มมาม่าให้กินแน่
มื้อนี้ไปแห่อันนั้น แห่อันบุญพระวัน แห่มะม่วงเขาเจ้าเนาะ โอ้ คืออยากแท้ซั่น เดี๋ยวไปประมาณ 3 เทื่อ จะได้สีพยาบาลย่างไปเลยขอลูกเดียวมาให้ ดีใจ ดีใจกัดกิน น้อยๆ น้อยๆ นะ หมู่ก็มาหยาดกินเลย แฮงว่าอันนี้อยู่ อยากกินของส้มอยู่
นั่นแล้ว
แล้วบัดนี้พยาบาลเก็บก็เก็บ เก็บลูกน้อยน้อย พี่น้อยๆ นี่แหม อันหมากใหญ่ก็บ่เก็บให้ แกล้งเฮาน่ะ
เออ
ส่ำนี้ก็พอแล้ว ว่าซั่น
เออ
จำพยาบาลแกล้งมัน
มันคือสิอยากกินตลอดเวลาแท้ มันบ่แน่เด้ มันอาจสิมีลูกตอนเฒ่าก็ได้เด้
ตายแล้ว จะร้อนยังแล้ว
โอ้ กูอยาก ถ้าเกิดว่ายายฝนมีลูกตอนเฒ่า มึงเฮ็ดจั่งใด มึงสิเลี้ยงบ่ ฮะ
เลี้ยงบ่ล่ะเนี่ย
เลี้ยงบ่ สิเลี้ยงบ่ หาเขามีท้องอะ เลี้ยง
มันเลี้ยงแบบบ่พอใจ เลี้ยงซั่น
เลี้ยงตัว ฮักผัว ผัวจ่งไว้ให้ปานนี้ตัวนี้
แล้วจ่งไว้ให้ก้างอีหลี แล้วข้อยก็เล็มอีหลีนะ มันมีอีกก็กินยาก
นี่ล่ะ ลุงสิบอก
ว่า
คนสมัยก่อน เขาเจ้าสิเป็นแบบนี้
เป็นแบบไหน
หมายถึงว่าเวลากินข้าวกินน้ำเนี่ย ผัวกับเมียนี่ คือผู้ผัวสิกินก่อนเด้ ผู้ผัวสิกินก่อน
ว่า
เพราะถ้าผู้ผัวกินก่อนแล้ว ผู้เมียก็จั่งสิมากินทีหลัง ผู้เมียมากินทีหลังแล้วก็จั่งสิเมี้ยนพาข้าว เขาเจ้าก็เลยได้มีคำเว้า
เนี่ย
คำจามาตั้งแต่โบราณว่า ยามกินข้าวผัวแพงกินก่อน เหลือแต่ก้างนางน้องค่อยกิน มันสิเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนที่ดี เขาเจ้าบอกกันนะ แต่ซุมื้อมันบ่เป็นจั่งซี้ดอก
บ่จั่งซี้บ่ถือแล้ว แม่นอยู่คำโบราณ
เออ
ถ้าไล่เป็นซุมื้อนี่ กินนำกันเลยเนาะ แต่ก่อนเนี่ยแซ่บๆ เขากินก่อนเหลือแต่ดูกว่าซั่นน่ะ
เขาก็จ่งไว้คือเก่าหั่นล่ะ แต่ว่าลักษณะนี้คือกินบ่จ่งเด้อนี่ <laughs> เขาเอิ้นกินเหลือ เขาเอิ้นเงี่ยนกิน
มันเขาเลี้ยงดูกได้จนเจ้าของ
แต่ว่าซุมื้อมันเปลี่ยนไปแล้ว ซุมื้อมันเป็นยามกินข้าวเมียแพงสแต็กก่อน เหลือแต่ก้างผัวน้องคอยเลียเด้อ นางเอ้ย
ก้างอย่างเดียวบ่พอ มีแต่หางนี่
เคยได้ยินปะ กูอยาก ยามกินข้าวให้ผัวแพงกินก่อน เหลือแต่ก้างนางน้องคอยกิน
ไม่ไหวเนี่ย
เจ้าบ่เอาเมียง่ายบ่ คันเจ้าเอาเมียแล้วเจ้าก็อย่าเฮ็ดแบบนี้เด้อ กินพร้อมเมียเด้อ
ว่าแต่เมียอยู่ไสแล้ว
เอา บ่ถึงว่าคันเจ้าเอาเมีย ผมสิบอกมึงไว้
กลางกลางกลาง
ต้องกินพร้อมกัน
นะ
เอา กินอยู่นี่ละ แต่สันนิษฐานซื่อดอก มันมากินส้มกินแสว คิดว่าย่านมันมีท้องอยู่ ย่านมันมีลูกอยู่ บ่แน่เด้ เขาเอิ้นลูกหลงมาก็ได้เด้ บักได้
บ่หลง
ยามเฒ่า <laughs> ยามเฒ่าเลี้ยงลูกก็เป็นได้เด้
บ่หลงก็มีแล้วได้หมา โอ้ยตายแล้ว
อันนี้เอาไปให้หมามันบ่พูดยังนี่ เอา
มาแม่
โอ้
เอาไป เอาเล็มก่อน ให้เขาเล็มก่อนจั่งเอาไป เออ ปุ่นบักหลงมันนอนถ่าอยู่หั่น
เขามีอีหลงเกิดมา
อีลูกมาถ่ายนี่ กูเห็นมึงกินโดนซั่นดอก กูว่าอีนี่มันคือกินโดนแท้ กินข้าวซั่นดอก
แม่นอยู่
กูเลยสงสัยเห็นเด้
แซ่บช่วงนี้
อย่าไปกินหลายล่ะ มันสิอ้วน เด้อ
ตายอ้วนแล้ว
เออ <laughs> พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย